คนเนาะสุมหมอลำคือกันจำไว้หมอลำคือกันจำไว้ก่อนลำนี่พระผงเขาใส่ก่อนลำนี่พระผงเขาใส่คำนางคำนาง คุณพระยกใส่ก่าวผู้กอมกลุ่มใส่เสียนละผู้ทุกสิ่งจันคมกับวันทาคุณกุมบาผู้อาจารย์สอนในสุพรสู้คำผู้กระลำวันนี้เวทีสนามกวางพวงนั้นเลือพวงประสาไฟฝ่าตั้งเป็นแผ่นไตยามนั้นลายามเมื่อผู้รักอะไรออกเก้าก่อนแถลงสาธุเด้อขอให้แผงย่อโยกให้แผงย่อโยกแหลมงามความคุ้มกับพระพุทธทันที่เรือนสั้นบ้านสองบ้านสองผู้ขลองกาวบรุมไว้ตัวแดนตลอดปวงแวนแควนแดนดันเทวาเทวราอินพรหมสปกปูนปองน้ำสมองของข้าพนาดีกากันพอนั้นเดือก็จนคุณทุกจันเหนือมากลุ่มเหลี่ยมงำจนละตลอดเป็นทุกกำบัดมุนยำสาธุขอให้กำเป็นถึงขอให้กำเป็นถึงเรนต่ำคนนั้นคนนั้นก็จนขันกูอให้ย่อมือกุมเหลี่ยมไอ้นั่นลาไงมาเทียมปองเท่ายำกาสิวาไปผู้ราตีครับผมขอยกไว้ ยกไว้เสมือนนมโพทองไอ้นั่นละไอ้สมองของผมไอ้สมองของผมแล่นตามบักทุ่มจริงคนและตาสิ่งไอ้คอลืมเมื่อยพ่อเด้อแม่พ่อพันเมยบอกจอยห้ามพื้นแบตลังอีกอันหนึ่งย่ำก็ผิดพลาดปังนอมก้าวกายกรรมผู้กระทำทั้งกายทั้งกายบอถือของอาภัยด้วยวาจีกรรมยำกาว่าจะบ่ถือปองมโนกรรมบ่ถือของกาจิตบ่แปรรุ่นป่าจะไหนสั่งอุดมดีแม่นตั้งผมได้ผ่านมาเห็นเป็นนั่นลาเป็นบ่บาลาไหลจักได้มาพันพอพันพอเอาละเนาะข้าวนี่ฟังลำมาจนน้ำปลาเป็ดลำสิได้บ่ไปหน้าต่อก่อนต่อก่อนสิไปหน้าต่อก่อน วันนี้เวทีมันแฉบเอาเงินซะก่อนโอ้ยนี่มันจะขึ้นห้านถึงงามมาเดี๋ยวอีพอโอ้ยสาธุเด้อพวกเงินมาให้อยู่ดีไม่แห้ง
ค่อยไว้มันโจกเงินไปโจกเหล้าขาว
หมอแบนเหล่าขาวน้ำน้ำ น้ำน้ำปันนะ น้ำอมฤตสาธุอยู่ดีไม่แห้งเด้อพอเด้อมา20 บาทได้ขึ้นอีก20 ล้าน เอาฟอนซะก่อนแม่เอ้ยบัด มันมาเด้อมื้อนี้เด้อมาไกลมื้อนี้ <laughs> ได้ยินข่าวว่ามีงานว่าซั่นว่าไถนาอยู่เด้อนี่ กันจันสิบ่ไถเด้อว่าสิมางานซะก่อน เอาเด้อกันหังเด้อนะกันฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณแม่ศรัทธาผมอยากพระนานับโลกคนบนไต่คนผู้เอาใจ ใจสักว่าทำบุญทางคอทั้งนานลาทั้งคุณพ่อพี่น้องทั้งไก่กุศลทำด้วยแม่ทำกุศลผลสาการกระทำตกแต่งแบ่งออกเป็นสั้นสั้นเลี้ยงไปเจแถวมีทั้งขันมาแก้วมีทั้งปอกบุญทองอีกนั่นละละตะกองมงคลผ่าไปแพ้ไปมีตักไปถึงไผ่แพ้อะไรสาดเสือ จะ ขึ้นพร้อมพกันนอกจากนั้นมีขันถาดโอไตเครื่องผ่าไก่บริการถาดโตแก้วรวบไปแถวกันใบโอไตโอตาดอพระสัตว์ตั้งใบทำขึ้นอย่างดีที่จำนวนพวกเจ้าได้ป่าหลบตบมือผ้าเรือแม่พากันถือในธรรมมามฮ้อนตอนนี้ผมยินดีเด้อล้นกากุศลคุณพอนั้นละพอผมมาหอดแล้วพาเขา สัทธาเตรียมหาต่อสถานนอนเก่าที่สำเก่าที่เรียบแจงต้มพ้นป่าสมกับว่าไปเบาให้มาซอยกองบุญพอจะคุณทั้งหลายทั้งหลายแม่จะคุณทั้งหลายมานางใหญ่หยาดล้อมมือได้จอมมัวขาได้มางานตามว่าตามนั้นละตามศรัทธาว่าไปว่างไงขาลำนับเด้อแม่นับว่าได้เดือดลำตอนคำมาถึงเสียงกองถึงลำบงทรงไก่เสียงกองเสียงกองเสียงกองงั้นให้ รีที่ปวชนะสิเขาพระรอมแม่แหนดูกอกใดแม่นละก็แน่นจนนางงอกันอัตสยันคุณมาสาลำวันนี้ให้ดีเด้อท่านอาจารย์มาลำใหญ่น้องเอ้ยน้องเฮามาคุยกันไปออกจนหอดมือเศร้าหนักเก่ายาสิรอคนจนแน่นพอรอมารออยู่ฟังลำเฮานั้นเด้อมานำคำก่อนต่อพอบ้าพันไว้ก่อนได้ดีพี่เร็วไปเอาไว้ออมเอานั่นละเอาไว้คนได้ดองถึงมองบอลดีวาดหมอนั้นแล้วก็วาดหมอนี่รีบอหมอไม่ถือกับใจคนฟังอะไรบ่เด้อตอนนี้เฮามาพากันแจกกระแสลำหมกใจอธิบายจุดแจ้งให้แปรปินปินแปลงให้แปรปินปินแปลง เบิดบ้านเบิดเมียงมีอีเมียเฮาเนี่ยล่ะสิอายุยืนกว่ามือเนี่ย <laughs> อ่ะสต็อปสกอนมาแค่เฮาค่อยเป็นค่อยไปยกที่แหลกแหกที่มาขึ้นนั่นสูงลงหันตำระลึกถึงไหวคุณครูบาอาจารย์ศิษย์ผู้ใดลบทราบประมาทคุณศิษย์ผู้นั้นสิดังสิดีเป็นไปบ่ได้ก้อนเนื้อก้อนไก่มือสิบนิ้วของผู้ขาขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วที่ให้เกียรติมานั่งฟังร้องฟังลำมื้อนี้ไหวไว้สักก่อนเนาะคุณแม่เนาะ มื้อนี้เป็นงานหยังบุญหยังเป็นงาน เผาหลวงปู่บอกง่ายๆคือเผาเนาะ นะครับคนเฮาใจขาดปั๊บเอิ้นบ่คือกันดอกเนาะคุณแม่เนาะขออนุญาตเด้อกันเด็กน้อย ตายบัดว่าถึงแก่กรรม คันผู้เฒ่าบัดว่าเบิดบุญ คันพระสงฆ์องค์เจ้าตายว่ามรณภาพ พระพุทธเจ้าตายเรียกว่าปรินิพพาน นายกรัฐมนตรีตายว่าถึงแก่อสัญญกรรม คันข่อยกับเจ้าตายบัดว่ามับหมาแล้วบอกประวิตรกับวิเครือวัน มันเดินบ่คือกันเนาะแม่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมาหอดมาถึงจังสี่ก็ถือว่าฝากเนื้อฝากตัวฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องไหวไว้เบิดสู่หม่องสู่บอน ปฏิว่าบักมื้อนี้มาล่ำประวิตรมาคือไหวงามแต่สูงมาคือมีมารยาทที่ <laughs> กาปีไหวนี่ไหวเพื่อหยังไหวเพื่อแผ่เมตตากิจเมตตาใจจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องหากะลองกะลำมันสลางสั่งผาดผสมซาสมลือฉะนั้นแล้วกะลองกะลำมือนี้บ่กล้ารับรองห้องโตนะแม่นะอดสาเงียนกินข้าตังชิงอดสาเงียนกินลิงตังกะตายอดซ้ำฟังประวิตรคน ผู้หาย ซ้ำพอผู้เพิ่นดี โอ้ยแต่ว่าตัวผมนี่ก็พอรับรองตัวเอาแต่คนฟังเป็นเพิ่นว่าดีกะบุญหล่น ไผเลือตนเพิ่นกะย่องไปสั่งผมเพิ่นกะดา เอาแต่พอศรัทธาเอาแต่แม่ศรัทธาพากันย่อและยกย่องผมนั่นกะบอติเพราะว่าข้อผมนี่มันบัดแม่นข้อหนังก็วันเอ๋ยสิถือจริงถือจังรับรองบ่มีอะไร มันคือผู้งามแต่ละ บ่ได้พอกันจักเดียกับสาวเกลือวัดนี่แม่5 ปีแล้วเราบ่ได้ล่ำเสียกันนะ สแก้วจริงจัง หยอกเขา สมหัวใจผมนี่ว่าแต่โอละเนาะเกินในพุงคนให้ยาว พี่น้องนนพยอมเอ๋ยพี่น้องนนพยอมเอ๋ยให้น้ำผมยาว ยาวเบิดบานว่ามวนลาย ไปที่อยากกี่ให้แม่นบ่พอศรัทธาอยากให้ปานเทวดาหรือว่าฝากไปซ้ำบ่ว่าล้ำหรือลองแนวใดก็แล้วแต่เฮาแต่งเอาบ่ได้สังขารพุ่นเป็นแต่งมา ไปก็อยากได้หนาขันมักสนใจขอสำคัญย่านแต่เสียงผมเสียเพราะว่าล้ำนอหลายมือ อย่าเฝ้าถือคำหาย แม่เอ๋ยอย่าเฝ้าถือคำหายฟังไป สากอนแม่นจังได้ยิน ไก่แจกแจกจนโอ้ยจนแจ้ง แม่นจังถอยคนฟังเอ้ยโอ้ยน้องเอ้ยนา เอละนะ เอาหอดแจ้งเลยเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ สัญญากัน6 ทุ่มบ่เอาดอกเอาแจ้งโลดมื้อน่ะ คันพี่น้องบ่หนีมาลำบ่เศร้าแล้วมื้อนี้คันแจ้งแล้วคัน6 โมงเช้าพี่น้องบ่หนีมาลำบ่เลิก คัน1 โมงพี่น้องบ่หนีมาลำหนีเองนะมัน <laughs> อ่ะอาจารย์นักดนตรีครับอาจารย์บอกครับพอกันไหมเอาสียาวๆพาพี่น้องฟ้อนไปครับ วันนี้มาในรูปแบบของลำกรประยุกต์ แต่ว่ากับว่าประยุกต์คักประยุกต์แน่ดอกเด้อแม่เด้อ วันนี้กับมีเพลงกับที่จัดให้คือเก่านั่นละขอลองขอมาโลดเด้อ ขอเพลงสาวแหล่แน่เด้อได้ครับนี่ ถือเคียงได้ละเพลงนี้เพลงหากิน <laughs> สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนนี่นะพี่น้องเพิ่นว่า สุขเมืองคนมีแต่กินแล้วกับฟอนเด้อ ใครกินเหล้ากินเบียร์แล้วบ่เต้นบ่ฟ้อนแสดงว่าของปลอม กินเหล้ากินเบียร์แล้วบ่เต้นนั่งปรบมือแสดงว่าของปลอม <laughs> เอาพอนเด้อแม่เด้อ ขอบคุณที่แม่หลายๆครับผม ขอเสียงคนบ่มีผัวแน่เร็ว นั่น ว่าแล้ว ว่าแล้วต้องโสดข่อยว่าสังเกตบ้างนะ วันนี้ถือว่าลูกเต้าลูกหลาน วันนี้โดยเฉพาะทีมงานคณะเจ้าภาพ ได้ประสานงานไปทางศักดิ์นรินทร์ ไอ้ประวิตรเพชรลำชีเครือวันจันทร์กระจ่างพร้อมทีมงานมาซอยการซอยงานขอบคุณอุดออริโอน้องทรายขอบคุณแดนสยามขอบคุณทีมงานนะก็ อีก โอ้เตียขอบคุณทีมงาน8 เกต ขันผู้ใดว่าท่านได้อ่านสื่ออ่านน้ำก็มาเด้อ ถนัดขนาดเด้อ เอาเด้อพวกนี้ละพ่อเอาเด้อพวกนี้ละพ่อผู้ยกแรกต้นเอาละเด้อตายกแรกต้นเอาละเด้อตาเอาละน้อเด้อแม่นศรัทธาศรัทธาว่ากันสนั่นมาเบ้านำกันบันไหมมาเบ้านำกันบันไหมอันไม่สัตใจพี่น้องพี่น้องฟังวันเพิ่นเด้อโน้ยดานาอันเด้อเลี้ยงเจ้าเลี้ยงหมอแก่เจ้าเลี้ยง เลี้ยงเจ้าเลี้ยงดนตรีเจ้าเลี้ยงเลี้ยงเจ้าเลี้ยงหมอแค้นเจ้าเลี้ยงบ่นั่นเด้อมาลำมาสิเจ้าที่เจ้าเศร้าก็เสกันเพียงใจจำว่ารักก่อนสิ่งมือนี้เว้เด้อแม่นละหมอละหมอกระใจมาแล้วแฟนพระองค์จำได้ เอฟเฟกหลายพวก จำได้ประเบียดไก่ลูกต่อพอนั้นเด้อจะลำดีขึ้นนาขึ้นนาลำท่าแช่งก่อนนอกไปย้อนไปก่อนเด้อแค้นออกทะย้อนไปก่อนเด้อแค่ไหนคนฟังน้อมันลงโลกลงโลกยกมือมาฟอนซุ่มจินเหล่าพร้อมหมอฟอนเซฟอนเซฟอนเซเด้อคนเลย บ่นั้นเด้ ก็เลยก็เลยนำเล่นน้อยก็เลยก็เล่น เจ็บขึ้นบันไดสาวซ้ำน้อยจะเบิ่งแลดูสาวซ้ำน้อยยิบเบิ่งแลดูชมหมอแค้นเบาดีเอาหายจุบหมอแค้นเบาดีเอาหายหมอลำก่อเสียงดีลำมวนหมอลำก่อเสียงดีลำมวนหมอใหญ่ห้างกวนเราห่านแล้วก็เดินมันบ่มีสาวซ้ำน้อยซ้ำน้อยสาวซ้ำน้อยใส่ใจดีหมอเวียดมีกำลังใจหมอชันมีกำลังใจตั้งใจแล้วผมบ่มีขานขานลำนี่ลำนี่มันมวนฟอดอันเดอพวกนั้นเดออันเดอฟอดอันนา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 ฟอนนั่นเดอเป็นบงล้วนกวนดอนกวนดอนกระโดนกวนกวนเขียนเขาว่าใส่กันเบิ้งข้างนั้นตั้งท่าฟังลำบางคนนี้มาแกงแข้งฟอดคนฟอนถึงไปจะเล่นหนังก็เล่นแม่เราเล่นแม่เราแล้วเรากินกลมอย่างดี เอาเด้อเมียกินแล้วฟอนกินแล้วฟอนใครก็ที่กันกินแล้วฟอนใครก็ที่กันย้ำมีผลมวนกันเบิดบ้านเศร้าแล้วทำงานกันต่อกันต่อกันต่อบ่ได้วันนอพี่น้องเอ้ยนะเอ้ยนะเอ้ยนะเอ้ยเด้อ เอาเด้อแม่บ่อ่านเด้อผู้เวียก็สั่งคนกันวันนี้เวียก็สั่งคนกันวันนี้สุขทุนี้กันอยู่กับกันสุขทุกนี้กันอยู่กับกันพุทธตัวกระบอกมีนี่พ้นเกิดเป็นคนเด้อแม่นมาสุขแม่นมาสู่บุกไปฟันฟ้าอนาคตเด้อแม่นข้างหน้าข้างหน้าเอาจะได้จำใจดีบ่ได้บ่มีดอกคนเนาะสุมหมอลำคือกันจำไป หมอลำคือกันจำไปก่อนลำนี่พระผงเขาใส่ก่อนลำนี่พระผงเขาใส่คำนางคำนางเดินห่วงอันนาก็เตยดอกแม่จะปะเวียดน้อยนักเตยสารคำมาจำผมจึงปะบ่มีค่าที่เจ้าไม่ตัวกับผมไม่เด้อพอที่เจ้าไม่ตัวกับผมไม่เด้อแม่ก็ประคุณลงหน้าแผ่นคอยสู่คุณ ขอบคุณขอบคุณแฟนแฟนวันนี้ทั่วแดนที่เป็นแฟนเสริมส่งสนับสนุนในประวิตรยืนยง สนับสนุนในประวิตรยืนยงชื่อเสียงมันก็รับแฟนแฟนเมตตา กรุณา เด้อท่านกรุณาเด้อท่านเสียนั้นอย่าทิ้งอย่าปล่อยนั้นอย่าผมหมอลำเสียปากหน่อยหน่อยหน่อยพวกหน่อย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 หมอลำไม่เป็นตัวฟังดอกนะนี่นะนุ่นนี่นี่นะนะนุ่นนี่นี่นะสอนขาทิ้งงังทิ้งงังสอนขากะทิ้งงังทิ้งงังโอ้ยเมียหมอลำผมบ่เอาหรอกโอ้ยเมียหมอลำผมบ่เอาหรอกนะเอาเมียผู้ฟังจังดีนะดีนะดีนะจังดีนะ อีแม่ขอสาวแหล่ที่แม่ หยอดตู้มาแล้วต้องจัดให้เด้ ถือว่าทำตามกติกาเมื่อนี้20 บาท1 ต่อ 1 เพลง <laughs> เนาะ เอาสาวแหล่บ้านหน้าแล้วก็เปลี่ยนก็ขึ้นเปลี่ยนก็ลงเด้อสาวหล่าเด้อ ขอเสียงสาวพยอมในเลย